สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มี เอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีหนึ่งสิ่งที่จะมาบอกนะคะทุกคนว่าในบาร์นะคะ บาร์ ต่างประเทศนะคะ นี่คือบาร์นะคะ
Die waren die, die vorhin am Tisch drei saßen mit dem Hund, die beiden Männer.
บาร์ต่างประเทศเขาจะมีระฆังนะคะทุกคน
Normalerweise trinken die immer nur ein Getränk und gehen dann wieder.
นี่ เขาจะมีระฆัง อย่าเผลอ
Aber heute war es mal ein bisschen mehr.
ไป
Du meinst die ganz hinten?
ตีนะ คะทุกคน
Mhm, genau. Aber die sind auch super nett.
อันนี้ ไม่มีลูกค้านะ เราตีได้ ถ้าเผลอไปตีระฆังก็คือ คุณต้อง
Wenn sie das sagt.
จ่าย
Wenn das so.
drink จ่ายเครื่องดื่มให้ทุกคนในบาร์นี้นะคะ ทุกคนอย่าเผลอไปตีนะคะ เนี่ยก็คือมีความสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเขามีระฆังนะคะ มาครั้งแรกก็คือ อยากรู้ว่า เอ๊ะทำไมเขามีระฆังสามีบอกว่าเธออย่าไปเผลอตีนะ เธออย่าไปเผลอ
Das könnte ich zum Beispiel auch gar nicht.
ตีนะถ้าเธอตีนี่คือเธอต้องจ่าย
So dieses ähm, freie Erzählen im Video,
จ่าย ดื่มให้ทุกคนที่อยู่ในบาร์นี้นะคะ ทุกคน
ähm,
ก็วันนี้ไม่มีลูกค้านะ
TikTok oder, oder Instagram oder so.
คะ เป็นบาร์ประจำของเราไม่มีลูกค้าก็
Einige gibt es ja, die, die halten dann, so wie Sie jetzt, so einen ganzen Vortrag.
คือ ตีได้นะคะ
Dann würde ich ins Stocken kommen oder würde auf Pause drücken,
<laughs> ตี ได้เนาะ อันนี้ก็ คือมาบอกต่อนะคะว่า
kann so reden, das ist überhaupt kein Problem.
ถ้าเกิดเจอ
Aber
ระฆัง แบบนี้ในบาร์
dann zu erzählen, so eher mein Thema so.
นะคะ อย่าเผลอไปตีเล่นนะคะ ทุกคน
Thailänder lieben es.
ถ้าตี เล่นก็คือเสียเงินนะคะ
Ja, ja, ich weiß. Nicht nur die Thailänder, die Asiaten überhaupt, ne?
เสียเงินไป จ่ายดื่มให้ให้ให้กับลูกค้าในบาร์นั่นเองนะคะ ทุกคน นี่ก็มาบอกต่อนะคะว่าบางคนอาจจะ
Ja, äh, das Video will ich nennen Lava.
ก็จะมีแบบ
Laber.
เผื่อบางคนอาจจะสงสัยว่า เออเขามีระฆังไว้อะไรไว้ประดับหรือเปล่า ที่จริงไม่ใช่นะคะระฆังนี้สามารถตีได้แต่ ถ้าคุณตี เมื่อไหร่ก็คือ
Und was redet sie nicht?
คุณต้องจ่าย คุณต้องจ่ายให้กับทุกคนในบาร์นี้
Ja, ich werde auch
นั่นเองนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็
Ort eingeben.
แค่นี้นะคะ ทุกคน
Kneipe Lava.
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนเผื่อบางคนที่ยังไม่ทราบนะคะว่าเขามีระฆังไว้ทำอะไร
Musik auch noch mit rein. Die natürlich. Und
นั่นเองค่ะ
Heike und
ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
Vortrag Kultur.